មហាម៉ែតដើរចូលមហាម៉ែតដើរចូលទឹកឆ្វេងពីមហាម៉ែតទឹកស្ដាំថែមឆ្វេងមួយទៀតអូយយ៉ាងម៉េចហើយ
Neutral corner
មួយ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 
មួយ ពីរ
ពីរ
បី
បីប្រាំបីបាទពេលវេលាវាច្រើន ទៀតទៅទីមួយមួយ គោភ្នែកហើយ
បន្ត ការប្រកួត Continue.
បាទទឹកឆ្វេងទឹកស្ដាំដៃសងវិញដូចគ្នាទឹកស្ដាំដៃឆ្វេងឆ្វេងស្ដាំពីមហាម៉ែតអូយ
Neutral corner មួយ ពីរ
យ៉ាយ៉ា យ៉ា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 
បី បួន
អូចាប់ ហើយបញ្ឈប់បាត់ហើយបងប្អូនហើយអ
ប្រាំ បាត់
ូយ
បាទ យ៉ាងម៉េចហើយ បញ្ឈប់ ការប្រកួត ហើយ
អូយ វ ល់បងប្អូន បញ្ឈប់ ហើយប្រិយមិត្តបញ្ឈប់ហើយ។
អូយសល់
อะไรกันครับนี่เมื่อสองวันที่ผ่านมามวยกุนขแมร์โนหนึ่งอย่างไอ้เจ้าทุนเทล่าเพิ่งจะโดนน็อกยกหนึ่งมาเองนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมาก็มีนักมวยเขมรเนี่ยโดนน็อกยกหนึ่งอีกแล้วนะครับแถมไอ้คนนี้เนี่ยอนาถมากกว่าเดิมอีกเพราะยืนอยู่บนเวทียังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับสุดท้ายก็โดนกรรมการเนี่ยจับแพ้ไปตามระเบียบก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงดังแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้โอ้คนเขมรเขากำลังร้องไห้ร้องห่มกันทางประเทศย้อนกลับไปเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันมันมีข่าวที่ทำให้คนเขมรเนี่ยต้องอ้าปากค้างอึ้งกิมกี่กันทั้งประเทศตานี่ถลนออกนอกเบ้าแล้วก็ตะโกนพร้อมๆกันว่าเมี่ยงประเพราะนักมวยที่เก่งที่สุดในประเทศกัมพูชาของพวกเขาอย่างไอ้เจ้าทูนเทล่าเนี่ยที่พวกเขาต่างขนานนามว่าเป็นนักมวยที่สามารถเอาชนะพี่บัวขาวได้ตั้งแต่ขึ้นเวทีแล้วก็มีการเรียกร้องให้พี่บัวขาวเนี่ยพิสูจน์ความสามารถที่แท้จริงว่าเก่งจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามีแต่ชื่อเพราะพี่บัวขาวเนี่ยไม่เคยเดินทางมาพิสูจน์ฝีมือกับไอ้เจ้าทุนเทล่านี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าหากพี่บัวขาวไม่เคยเอาชนะทุนเทล่าของเขมรได้คนเขมรก็จะไม่ยอมรับว่าบัวขาวเนี่ยเป็นนักมวยที่มีความสามารถอย่างที่คนไทยนั้นเชิดชูเดี๋ยวนะคือพวกกูต้องแคร์ใช่ไหมเนี่ยกับที่คนเขมรไม่ยอมรับพี่บัวขาวอย่างไรก็ตามนะครับแมตช์ล่าสุดไอ้เจ้าทุนเทล่าก็มีการขึ้นชกกับนักมวยของอาเซอร์ไบจานซึ่งเป็นนักมวยไทยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าเจอแม่ไม้มวยไทยของนักมวยอาเซอร์ไบจานเข้าไปที่เรียกได้ว่า back kick แล้วก็มีการเอาส้นเท้าเนี่ยจิ้มเข้าไปที่บริเวณลิ้นปี่นะครับทำให้ทุนเทล่าเนี่ยถึงกับขี้แตกแล้วก็ลงไปนอนกลิ้งกับผืนผ้าใบกันเลยทีเดียวแล้วก็มีการหามส่งโรงพยาบาลกันเป็นการด่วนไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยได้สติหรือยังนะแน่นอนหลังจากที่นักมวยเบอร์หนึ่งของพวกเขาเนี่ย โดนน็อกไปซะอย่างนี้นะครับพวกเขาก็เลยมีการออกมาแสดงความเซ็งแซ่กันไปตามๆกันและที่มันบอบช้ำไปมากกว่าเดิมนะครับในวันเดียวกันเนี่ยจริงๆมันก็มีนักมวยของเขมรโดนน็อกตามๆกันไปอีกสองคนนะครับเพียงแต่ว่าเป็นนักมวยปลายแถวนะก็ไม่อยากจะเอาเรื่องมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันสักเท่าไหร่เพียงแต่ทว่าล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมามันก็มีดราม่านักมวยของเขมรโดนน็อกอีกหนึ่งคนนะครับคือไอ้นักมวยคนนี้เนี่ยต้องถือว่ามีชื่อพอสมควรเป็นหนึ่งในสิบของกุนขแมร์นั่นแหละมันมีชื่อว่า ต้นฤทธีนะครับถ้าน้าอ่านชื่อผิดเนี่ยก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยแต่ว่าไอ้เจ้านักมวยคนนี้เนี่ยมันเคยมีดราม่าอยู่ครั้งหนึ่งนะก็คือไอ้คนนี้เนี่ยที่มันเอาแขนไปรัดคอคู่ต่อสู้ตอนชกมวยนะครับจนทำให้อีกฝ่ายเนี่ยถึงกับหมดสตินั่นแหละซึ่งแทนที่กรรมการจะจับแพ้กรรมการดันปล่อยให้มันเนี่ยรัดคอเขาจนลิ้นเกือบจะจุกปากซะอย่างนั้น และก็ตัดสินให้เป็นฝ่ายชนะไปแบบงงๆอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวานไอ้เจ้านักมวยคนนี้นี่แหละขึ้นชกกับนักมวยของอิหร่านและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอ้โหตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกเนี่ย โดนต้อนจนเละไม่เป็นท่าเลยนะครับแล้วก็โดนต่อยจนล้มคว่ำขาเป๋ไปประมาณสองรอบเดินนี่แทบไม่ได้แต่ว่าด้วยใจสู้เนี่ยกลัวว่าจะเสียหน้าก็เลยพยายามที่จะประคองตัวขึ้นมาแต่ว่าขนาดยืนเนี่ยยังยากเลยนะขานี่สั่นกันพับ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 สุดท้ายกรรมการเห็นว่าไม่น่าจะไหวนะครับสภาพนี้ก็เลยมีการเรียกหมอขึ้นมาดูสภาพร่างกายแล้วก็ดูตรงบริเวณใบหน้าเพราะว่าหน้าเนี่ยแดงก่ำเลยนะไม่รู้ว่าไปโดนอีท่าไหนแล้วก็จังหวะไหนนะครับสุดท้ายกรรมการก็เลยสั่งยุติการแข่งขันปรับให้นักมวยกุนขแมร์ท่านนี้เนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปตามระเบียบอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นคนเขมรเขาก็มีการออกมาตัดพ้ออะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งหลักๆก็จะเป็นการดึงเอานักมวยต่างชาติเข้ามาต่อยกับพวกเขานั่นแหละฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมันเหมาะสมอยู่หรือเปล่าที่เราจะดึงนักมวยจากต่างประเทศเข้ามาชกกับเราเพราะตอนนี้ดูเหมือนกับว่านักมวยของเราเนี่ยจะไม่มีใครที่เอาชนะพวกเขาได้เลยสักคนขนาดนักมวยเบอร์หนึ่งของเราอย่างทุนเทล่าก็ยังเอาตัวไม่รอดถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะยกเลิกการดึงนักมวยต่างชาติเข้ามาต่อยในประเทศและสร้างความแข็งแกร่งให้กับกุนขแมร์ของเราก่อนหรืออีกส่วนหนึ่งก็ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละที่เราเนี่ยดึงนักมวยต่างชาติเข้ามาถึงแม้เราจะแพ้แต่มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กุนขแมร์ของเราเนี่ยได้ไปแข่งกับนักมวยจากต่างประเทศ ก็มีการออกมาถกเถียงกันใหญ่เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เห็นว่านักมวยท็อปสิบของพวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้แบบหมดรูปเลยก็ว่าได้พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกครับบอกว่าแล้วเราจะหานักชกของเราคนไหนไป rematch กับพวกเขาล่ะเพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนักมวยต่างชาติคนไหนก็สามารถเอาชนะนักมวยระดับท็อปของเราได้จนหมดสิ้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักมวยของเราควรที่จะมีการฝึกฝนความแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับสภาพของพวกเขาเนี่ยจะดูดีกว่านี้นะแต่ทำไมช่วงหลังๆแต่ละคนมาเนี่ยดูก็รู้ว่าแทบจะไม่ได้ซ้อมมวยกันเลยรูปร่างเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าใครได้ดูแมตช์นี้ต้องบอกว่าน่าสงสารนักมวยของเราสุดๆสภาพของเขาเนี่ยมันแย่มากๆแต่เขาก็พยายามที่จะลุกขึ้นสู้อยากให้คนเขมรเนี่ยให้กำลังใจเขามากกว่าที่จะซ้ำเติมเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเห็นแล้วสงสารมากๆแต่ด้วยสภาพร่างกายและอายุที่มากขึ้นถึงเวลาแล้วแหละที่ควรจะลาวงการและเอานักมวยใหม่ๆที่อายุน้อยๆเข้ามาทดแทน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาเหตุก็เป็นเพราะไม่ซ้อมหนักเหมือนสมัยก่อนผลมันก็เลยออกมาตามนั้นนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอเคร่างกายของคุณมันไม่ไหวแล้วควรที่จะเลิกและเปิดทางให้กับนักมวยอายุน้อยๆเข้ามาชกแทน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความประมาทคิดว่าตัวเองนั้นเก่งอยู่ตลอดเวลาและไม่พัฒนาสุดท้ายผลก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาตรงๆเลยนะก่อนขึ้นเวทีก็คิดอยู่แล้วว่าจะแพ้แต่ก็ไม่คิดว่าจะแพ้ไวขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วเราจะมีนักมวยระดับท็อปเหลืออีกกี่คนทูนเทล่าก็โดนน็อกไปแล้วต้นลิทาก็โดนน็อกตามไปอีกคน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าควรกลับไปฟิตร่างกายอีกสักหน่อยจนกว่าร่างกายจะกลับมาพร้อมสมบูรณ์ไม่ใช่ปล่อยให้ร่างกายเนี่ยมันไม่พร้อมแล้วมาขึ้นชกแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูจากสภาพร่างกายแล้วไม่ได้คุมอาหารไม่ได้ซ้อมมวยมาก่อนชัวร์ๆปล่อยให้อ้วนฉุแบบนี้ได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในหลังจากนี้ถ้าหากอยากจะดึงนักชกต่างชาติเข้ามาก็ควรจะดูเรื่องน้ำหนักเพราะบางคนเนี่ยต้องเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองเพื่อจะได้อยู่ในระดับเดียวกันกับนักมวยต่างชาติซึ่งมันไม่เหมาะสมควรจะหานักมวยที่มีน้ำหนักเดียวกันมาชกกันน่าจะดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกแย่มากๆตอนนี้นักมวยของเราหลายต่อหลายคนผันตัวเองไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปเป็นนักแสดงกันหมดหลักๆก็น่าจะเป็นเพราะเงินเดือนกุนขแมร์เรามันยังน้อย ต้องรอให้มันมีการชกแมตช์ใหญ่ๆถึงจะได้เงินก้อนซึ่งบางคนเนี่ยเขารอกันไม่ได้แถมบางคนเนี่ยก็ได้เงินมากจนเกินไปหลงระเริงพอมีเงินมีบ้านมีรถก็แทบจะไม่ซ้อมสุดท้ายก็วนกลับมาเหมือนเดิมพอขึ้นชกก็พ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักมวยของเราวันๆแทบจะไม่ซ้อมมวยบางคนไปเป็นนักแสดงบางคนไปเป็นนักร้องบางคนไปเป็นนักวิ่งบางคนไปเป็นนักวอลเลย์บอลบางคนไปทำนาบางคนไปทำไร่แล้วจะเอาเวลาที่ไหนมาฝึกกุนขแมร์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าลืมว่าเรามีต้นกำเนิดมาจากอะไรเราสร้างกุนขแมร์มาเพราะแรงสนับสนุนของเขมรเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะพ่ายแพ้ให้กับใครเพราะยังไงเกมกีฬามันก็มีแพ้มีชนะตราบใดที่เรายังดึงนักชกต่างชาติมาร่วมแข่งขัน สักวันหนึ่งกุนขแมร์ของเราจะต้องเป็นที่รู้จักของต่างชาติถึงแม้ในช่วงนี้เราอาจจะแพ้บ่อยก็ตามคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าควรที่จะมีการเพิ่มเงินเดือนให้กับนักมวยกุนขแมร์ของเราเพราะบางคนไม่สามารถอยู่ได้ด้วยเงินเดือนกุนขแมร์อย่างเดียวพวกเขาต้องไปทำอาชีพอื่นบางคนไปรับราชการบางคนทำไร่ทำนาบางคนขับรถรับจ้างเชื่อมั่นว่าถ้ามีการขึ้นเงินเดือนกุนขแมร์หลายๆคนคงจะมีสมาธิกับการซ้อมมากยิ่งขึ้น อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะก็สรุปง่ายๆคือคนเขมรเขาก็จะตัดปงตัดพ้อกันนั่นแหละว่าเพราะอะไรทำไมนักมวยของพวกเขาเนี่ยมันถึงได้ดูอ่อนปวกเปียกกันซะเหลือเกินเอาตรงนะครับมันก็ไม่แปลกนะเพราะเท่าที่นะสังเกตดูเนี่ยตั้งแต่มวยกุนขแมร์ไม่มีโอกาสได้มาฝึกซ้อมกับนักมวยไทยของเราเนี่ย กราฟความชันของกุนขแมร์มันก็ค่อยๆตกต่ำลงเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยติดลบเลยก็ว่าได้ ก็นะขอเดาไว้เลยก็แล้วกันนะครับในหลังจากนี้ไม่น่าเกินสิบปีเราคงจะไม่ได้เห็นกุนขแมร์เนี่ยหลงเหลืออยู่อีกต่อไปแล้วเพราะถ้าเจ้าทุนไทล่านักมวยเบอร์หนึ่งของเขมร และนักมวยท็อปสิบของเขมรก็แพ้แบบหมดสภาพ แบบนี้เนี่ยมันก็คงไม่มีใครที่อยากจะเป็นมวยกุนขแมร์อีกต่อไปนะครับคิดง่ายๆคือถ้ามันไม่มีไอดอลเป็นตัวอย่างเนี่ยมันก็คงไม่มีเยาวชนคนไหนที่อยากจะเจริญรอยตามกันหรอกหรืออาจจะมีก็ได้นะครับถ้าหากรับกับความพ่ายแพ้ที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าถึงจะฝึกหนักขนาดไหนยังไงก็ต้องโดนน็อกอยู่แล้วเขาเนี่ยก็อาจจะทำใจกันได้นะครับและก็อาจจะคิดว่าการที่โดนน็อกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ใครๆเขาก็โดนน็อกกัน ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยหมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ